สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการดูดล้อแม่เหล็กจานไฟ ถอดฟินคอยล์นะครับถอดปั๊มน้ำมันเครื่องของ ยามาฮ่ามีโอนูโวฟีโน่นะครับหรือว่าบางคันอาจจะทำการเปลี่ยนซิลจานไฟนะครับก็จะให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการถอดออกมานะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนซิลจานไฟเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนมัดไฟฟินคอยล์นะครับวิธีการดูดล้อแม่เหล็กออกมานะครับสำหรับยามาฮ่านะครับมีโอคันนี้นะครับซึ่งนะครับเมื่อ2-3คลิปที่แล้วนะครับก็ได้มีอาการขับมาดีๆวูบดับกดกันสตาร์ทไม่ลงนะครับแล้วก็ มีน้ำมันเครื่องอยู่ประมาณ300ซีซีนะครับน้ำมันเครื่อง300ซีซีนี้ไม่สามารถทำให้เครื่องยนต์ ลูกสูบเบรกได้นะครับแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วว่ารถมีน้ำมันเครื่องอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ทำไม รถคันนี้ถึงนะครับมีอาการลูกสูบเบรกนะครับสลักก้านละลายติดกันนะครับ สลักลูกสูบละลายติดกันกับปลายก้านนะครับดังนั้นในเคสนี้นะครับผมก็จะทำการถอดออกมาดูนะครับเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับว่าเฟืองปั๊มหรือว่าตัวปั๊มน้ำมันเครื่องที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ยเฟืองแตกไหมเขาประกอบมาผิดไหมนะครับหรือนะครับ มันเป็นความสึกหรอของปั๊มน้ำมันเครื่องตามอายุการใช้งานนะครับทำให้น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นรอบสูงหรือเปล่านะครับดังนั้นนะครับเราจำเป็นจะต้องทำการดูดล้อแม่เหล็กจานไฟออกมาก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการดูดล้อแม่เหล็กจานไฟ ให้เรานะครับทำการนะครับทำความสะอาดเกลียวล้อแม่เหล็กจานไฟก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอานะครับตัวดูดเกลียวละเอียดมาหมุนนะครับเข้าไปแบบนี้นะครับเมื่อเรานะครับทำความสะอาดแล้วนะครับเอา ตัวดูดจานไฟเกลียวละเอียดมาหมุนเข้าไปแล้วก็นะครับใช้ประแจหมุนให้มันแน่นนะครับตัวนี้จะเป็นเกลียวซ้ายนะครับเพื่อนๆนะ เราจะทำการดูดออกให้เพื่อนๆดูนะครับว่าผมเห็นเพื่อนๆถามกันในกลุ่มช่างนั่นแหละนะครับถามว่าเอ้ยทำไมผมดูดไม่ออกนะครับรถเก่าดูดไม่ออกมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมดูดให้ดูนะครับว่าการที่ผมดูดล้อแม่เหล็กจานไฟเนี่ยมันจะดูดออกไหมนะครับอายุรถมันก็10 กว่าปีแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะไม่รู้ว่าจะขึ้นสนิมหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าดูดออกมานะครับเกลียวมันจะรูดเกลียวมันจะเสียหรือไม่นะครับเดี๋ยวดูดให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ประเด็นสำคัญนะครับมันอยู่ตรงที่การทำความสะอาดเกลียวนะครับแล้วก็การใช้ตัวดูดหมุนเข้าไปภายในเกลียวนะครับว่าตัวดูดของเราหมุนเข้าไปได้แน่นได้ลึกมากน้อยแค่ไหนถ้าเราหมุนเข้าไปนิดเดียวนะครับเวลาเราตีมันก็จะรูดแบบนี้นะครับไม่ใช่รูดนะครับของผมมันออกมาแล้วนะครับ <laughs> นะครับออกมาแล้วครับพี่น้องนะครับนี่นะครับของผมดูดออกมาแล้วนะ ขอโทษขออภัยหลายๆครับเป็นหวัดอีกแล้วครับรอบนี้นะครับเอานะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราได้ดูดล้อแม่เหล็กจานไฟออกไปแล้วนะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้เขาเรียกว่ามัดไฟหรือว่าฟินคอยนะครับหรือว่าจะเรียกว่ามัดข้าวต้มก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับตรงนี้นะครับที่เราถอดออกมาเราก็จะเห็นว่าตรงนี้มีความเปียกชื้นนะสาเหตุที่เปียกชื้นก็คือซิลจานไฟข้างในนะครับมันรั่วซึมนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะเอานะครับ ตรงนี้นะครับจะมีน็อตอยู่5ตัวนะครับประกอบด้วยน็อตฟินคอยนะครับเป็นน็อตหกเหลี่ยมเบอร์5จำนวน3ตัวแล้วก็น็อตหัวแฉกยึด pressure coil อีก2ตัวนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะก็มีอยู่แค่นี้เองนะครับในห้องนี้มีน็อตอยู่3ตัวชั้นแรกนะครับเพื่อนๆมันจะมีชั้นที่2อีกนะครับก็เป็น น็อตเบอร์8นะครับสำหรับชั้นที่2นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามา ทำการคลายน็อตเอามัดไฟออกมาก่อนนะครับเอาฟินคอยออกมาก่อนนะ อันดับแรกให้เพื่อนๆนะครับทำการกระแทกเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการไล่ขี้โคลนนะครับที่อุดอยู่ในหัวน็อตออกก่อนนะครับแต่ว่าการที่เราไล่แบบนี้นะครับแนะนำให้เอาไขควงตัวเล็กๆเขี่ยออกอีกหนึ่งรอบนะครับให้หกเหลี่ยมเราเข้าไปจนสุดนะถ้าไม่สุดเดี๋ยวมีโอกาสที่จะรูดนะแต่ที่แน่ๆน็อตตัวนี้ไม่ได้ขันแน่นนะครับเพื่อนๆนะถ้าหากว่าขันแน่นเกลียวมันจะเสียนะครับเพราะว่าตรงนี้ขันลงอลูมิเนียมนะครับให้ใช้น้ำยาล็อกเกลียวก็แล้วกันในขั้นตอนของการประกอบเด้อนะครับทุกท่านนะครับเอานะครับเราก็ทำการคลายน็อตออกไปเลยนะครับเพื่อนๆคลายน็อต หกเหลี่ยมเบอร์5จำนวน3ตัวตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไขควงแฉกมาคลายน็อตหกเหลี่ยมข้างบนน็อตหัวแฉกนะครับ2ตัวข้างบนนั้นด้วยนะครับเพื่อนๆก็ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับการถอดมัดไฟหรือว่าการถอดฟินคอยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำเองก็นะครับในการถอดเปลี่ยนฟินคอยเปลี่ยนมัดไฟเนี่ยนะครับเปลี่ยนซิลเพลาข้อเหวี่ยงเปลี่ยนฟินจานไฟเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องทำการยกเครื่องออกมาแบบนี้นะทำคาตัวรถได้เลยนะครับเพียงแค่เราถอดฝาครอบพัดลมถอดใบพัดออกดูดล้อแม่เหล็กจานไฟออกก็สามารถทำได้แล้วนะครับในตระกูลมีโอนูโวฟีโน่นะครับนะครับหลังจากที่เราทำการถอดเอาชุดมัดไฟหรือว่าฟินคอยออกไปนะครับจะเหลืออีกชั้นที่2นะครับชั้นที่2ตรงนี้นะครับฝาปิดเพลาข้อเหวี่ยงตรงนี้ จะมีน็อตเบอร์8อยู่3ตัวน็อต3ตัวตรงนี้ยาวไม่เท่ากันดูดีๆด้วยนะครับยาวไม่เท่ากันนะครับน็อตเบอร์8 3ตัวตรงนี้ นะครับเดี๋ยวจะคลายออกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับตรงไหนยาวตรงไหนสั้นก็ดูกันไปเลยนะครับถ้าหากว่าเราไม่ถอดฝาครอบข้อเหวี่ยงตรงนี้ออกนะครับเราก็จะไม่เห็นเราก็จะเปลี่ยนซีลจานไฟไม่ได้แล้วก็เราก็จะไม่เห็นปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นเราจะถอดตรงนี้ออกมาก่อนนะสำหรับท่านที่นะครับรู้แล้วนะครับว่าต้องถอดตรงนี้นะครับแต่มันจะมีอีกหนึ่งปัญหานั่นก็คือการถอดเอาฝาปิดตรงนี้ออกนะครับเราจะถอดอย่างไรล่ะนะครับนี่นะครับเรามาดูวิธีการถอดฝาปิดเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ของ Yamaha มีโอนูโวฟีโน่ นะครับ เทคนิคในการถอดไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็หาลูกบล็อกมารองที่เพลาข้อเหวี่ยงแบบนี้แล้วก็ทำการงัดออกในลักษณะอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับหรือวางแบบนี้ก็ได้งัดอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับงัดให้มันขยับแล้วก็ดึงออกนะครับ ส่วนมากมันจะมีปัญหาในกรณีที่ทากาวมานะครับถ้าหากว่าเราไม่ทากาวรถไม่เคยทากาวมันจะออกง่ายนะครับเพื่อนๆทุกท่าน นะเอานะครับเดี๋ยวขยับน็อตอีกรอบหนึ่งนะครับขยับน็อตหา จุดศูนย์กลางกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะงัดออกให้ดูนะครับเพราะว่าบางท่านหาวิธีการถอดอยู่มันถอดไม่ได้ว่างั้นนะครับเห็นทักเข้ามาถามกันอยู่นะครับนะครับดูวิธีการถอดจริงๆจังๆนะครับแบบบ่หมกเม็ดพี่น้องนะครับงัดโบ้ออกมาทีเดียวแบบนี้แหละครับนี่ นะครับงัดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะหลุดออกมานะครับเมื่อเรานะครับดึงเอาฝาครอบ ฝาปิดข้อเหวี่ยงออกมาเราก็จะเจอซิลจานไฟอยู่ตรงนี้นะครับซิลจานไฟจะเปลี่ยนจากด้านในนะซิลจานไฟของ Yamaha มีโอนูโวฟีโน่เปลี่ยนจากด้านในนะครับเพื่อนๆนะ เวลาเพื่อนๆไปซื้อซิลจานไฟตรงนี้ดูเบอร์ด้วยนะครับเพราะว่า ของมีโอ125เนี่ยมันก็จะมีเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นตัวใหญ่นะครับของมีโอ115เนี่ยมันจะเป็นตัวเล็กนะ เอานะครับตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับเฟืองพลาสติกเหลืองๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับก็ใช้ไขควงแขกคลายออกแต่ว่าที่นี่เนี่ยเอามันคือคลายง่ายเลยพี่น้องมันผิดปกติเลยนี่นะครับปกติมันต้องแน่นกว่านี้นะครับ เป็นไปได้ไหมนะครับว่ารถคันนี้น้ำมันเครื่องมันไม่ขึ้นไปหล่อเลี้ยงเสือสูบลูกสูบแหวนไม่ขึ้นไปหล่อเลี้ยงชุด ฝาสูบเนี่ยนะครับเป็นเพราะน็อตตัวนี้มันไม่แน่นหรือเปล่าพอน็อตมันไม่แน่นมันเกิดรอยรั่วนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องมันก็เลยไม่ดูดน้ำมันขึ้นมานะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับมันมีประเก็นอยู่นะครับเหมือนกับว่าน็อตมันไม่แน่นนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ น็อตมันไม่แน่นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็นะครับเป็นจุดที่น่าสงสัยนะครับว่ารถคันนี้เครื่องพังเพราะน็อตปั๊มน้ำมันเครื่องไม่แน่นหรือนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องบางครั้งบางทีรอบสูงนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ทำงานก็มีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะให้ระวังไว้ด้วยนะครับเอานะครับในคลิปนี้นะครับก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเป็นแนวทางในการถอดเปลี่ยนซีลจานไฟถอดเปลี่ยนมัดไฟถอดเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับโดยไม่จำเป็นจะต้องทำการยกเครื่องลงมานะครับเอาคลิปนี้เป็นแนวทางครับสวัสดีครับ